ก่อนเด้อครับ เอามาฮอดมาถึงแล้ว นั่งลงซะก่อนเด้อ สิได้ขอ นั่งลงก่อนเด้อ
เอาแนวเดียง ถอยเข้าไปทางใน ถอยเข้าไปทางใน
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ยองยำไส้ สองตีนหยาดยำดอง สองจอ บัดนี้ผมข้าพเจ้าอายจะได้ขออนุญาตเจ้า ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เรียกตัวเด้อ รับพรเด้อ ชยันโต
คุณแม่ลูกขันทองอีก 100 บาท คุณวรรณวี ผลการอีก 500 บาท สาธุ คุณแม่สุภา ยุวัฒน์อีก 100 บาท
ก็คือเป็นน้ำแข็ง
คุณพ่อคำสิงห์ ไร่ข้าว อีก 120 บาท คุณแม่พิกุล จุนสม 100 บาท คุณแม่ลาวงศ์ละคร 100 บาท คุณแม่อุไร พันธุมา